สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำวันที่ 16-30 พฤศจิกายน ปี 2567 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกรกฎค่ะ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะศรัทธา เพราะความดี เพราะการหนุนนำในสิ่งที่ดีสร้างพลังบวก จะทำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ สุดท้ายท้ายสุดคนที่อยู่กับตัวเรา ในยามพบเจอปัญหาก็คือตัวเราเองค่ะ จงอดทน จงอดกลั้น จงก้าวไปสู่เป้าหมายที่คุณปรารถนาให้ได้ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกรกฎค่ะ มีเรื่องกลุ้มใจ ทุกข์ใจ เป็นกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้เครียดทำให้วิตกกังวลใจ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ มักจะเจอกับความผิดหวัง คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา คุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอย บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้น มันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากคุณทำดีไว้ คุณจะได้รับสิ่งที่ดีกลับตอบแทน แต่หากคุณทำไม่ดี ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องชดใช้ค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง บางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขา เขามาดึงดันเอาเรื่องกับเราค่ะ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับ ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า คุณอาจจะได้ของกำนันจากความรัก คุณอาจจะได้สิ่งที่ดี หรือคุณอาจจะซื้อรถให้กับตัวเองคือข้าวของเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บการเป็นการตาย อุบัติเหตุขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ แต่ยังไงก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน มีอำนาจ มีชัยชนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงคอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทวีคอยคุ้มครอง ศรัทธาบูชาพระองค์ พระองค์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การงานจะประสบความสำเร็จ และคุณมีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ความรักครั้งใหม่ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆกำลังจะมีเข้ามาในตัวคุณค่ะ แต่ให้ระวัง ใครที่มีคู่อยู่มีความรัก คนโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจแต่คนมีคู่ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้ประคับประคองความรักด้วยค่ะมีเกณฑ์ได้โชคจากคนผิวสองสีคนผิวสองสีจะนำโชคนำเงินมาให้กับคุณค่ะบุคคลนี้อาจจะเป็นไปได้ทั้งชายและหญิงค่ะและช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆโกหกในบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำในบางสิ่งบางอย่างหลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังค่ะช่วงนี้บริวารไม่เป็นดังใจบริวารไม่ได้ดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการคิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะชีพจรลงเท้า อยู่ไม่ค่อยติดที่มีเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอค่ะการเงินแม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปแต่ก็มีเข้ามาไม่ขาดมือค่ะการเงินจะมีเข้ามาตลอดและคุณจะได้โชคจากทางไกลโชคจากต่างประเทศเงินจากต่างประเทศโชคจะมีเข้ามาไม่ขาดมือค่ะการเงินแม้จะมีซ้ายจ่ายขวาแต่คุณก็จะมีเข้ามาตลอดไม่ติดขัดในเรื่องของเกณฑ์การเงินค่ะสรุปสำหรับชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 16-30 พฤศจิกายน เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ ส่วนคนที่มีคู่ในช่วงนี้ระวังเกณฑ์ความห่างเหินเกิดขึ้นใน เรื่องของความรักหรือคนรักไม่เป็นดังใจทำให้คุณกลุ้มทุกข์เป็นกังวล ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานแม้จะปรับเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนแต่บริวารอาจจะไม่เป็นดังใจค่ะใน เนื้อหางานนู่นนี่นั่นคุณค่อนข้างดีแต่ในบางอย่างบุคคลบริวารอาจจะทำให้คุณเป็นกังวลค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้คุณจะมีโชคจากคนผิวสองสีและคุณจะได้โชคจากทางไกลจากทางด้านต่างประเทศค่ะการเดินทางไกลคุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอยแต่ขอให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ สุขภาพก็แค่เพียงความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ